Hvad ser du så?
Ja, det er kat.
Er det kat? Jeg tror, det var fugle.
Nej, jeg tror, det er
Ja. หญ้ารกมาก จักดอกไม้อยู่ไส หาต้นดอกไม้ก็บ่เห็น แต่ไอ้พวกนี้นะ อันนี้หญ้าชนิดหนึ่งในวัชพืชนะ แต่ดอกไม้ แต่มันกำลังจะออกดอก ดอกมันก็สวยๆ ดอกหญ้า น้ำบอก ทางนี้ไม่ดี น้ำไหลใส่ น้ำมันสาดใส่ น้ำเจ้า เนี่ยยังของมาดาม ตักน้ำเสื้อบนนี้นะ
Ja.
อะไร